ควรจะปลูกต้นไม้ในใจคนเสียก่อน แล้วคนเหล่านั้นก็จะพากันปลูกต้นไม้ลงบนแผ่นดิน และรักษาต้นไม้ด้วยตนเอง เกือบครึ่งศตวรรษที่เราการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย มีพันธกิจด้านผลิตไฟฟ้าเพื่อความมั่นคงด้านพลังงาน และสร้างความสุขให้กับคนไทยตลอดมา สำนักงานใหญ่ของเราและโรงไฟฟ้าขนาด 1,500 เมกะวัตต์ ตั้งอยู่บนพื้นที่กว่า 300 ไร่ ริมแม่น้ำเจ้าพระยา จังหวัดนนทบุรี ภายในปี 2564 ที่แห่งนี้จะกลายเป็นสถานที่ที่มีความสมดุลระหว่างโรงไฟฟ้า ป่านิเวศ และมนุษย์ โดยการผสมผสานแนวคิดของ Smart City กับ Eco City สู่ EGAT Eco Plus เมืองนิเวศแห่งความสุข การออกแบบ Master Plan แบ่งการใช้พื้นที่เป็น 5 โซน และมีป่านิเวศเป็น Buffer Zone ระหว่างกฟผ.กับชุมชนโดยรอบ การออกแบบได้คำนึงถึงแนวความคิด Universal Design ถนนภายในจะถูกเปลี่ยนเป็นทางจักรยานและทางเดิน ได้เพิ่มพื้นที่สีเขียวและพื้นที่เปิดโล่งจาก 60 ไร่เป็น 150 ไร่ สามารถดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ 270 ตันคาร์บอนต่อปี มีสาธารณูปโภคที่สนับสนุนการใช้ Eco Vehicle ครอบคลุม 70% ของพื้นที่ เพิ่มจำนวนรถ EV Bus รับส่งพนักงานจากจุดสำคัญต่างๆ ถึง 42 เส้นทาง มีรถ shuttle bus ไฟฟ้ารับส่งพนักงานจากระบบขนส่งมวลชน คาดว่าจะสามารถลดการใช้รถยนต์ได้ถึง 20% หรือ 800 คันต่อวัน การติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ในพื้นที่ สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้ 3 เมกะวัตต์ หรือเทียบเท่ากับการเปิดหลอดไฟ LED 100,000 ดวง ประหยัดพลังงานสูงสุด ด้วยระบบส่งความเย็น District Cooling อาคารสำนักงานทุกหลัง ถูกออกแบบและปรับปรุงให้เป็นอาคารอนุรักษ์พลังงาน ตามมาตรฐาน LEED ระดับแพลตินัม และมาตรฐาน TREES และบางอาคารยังเป็น Net Zero Building และใช้ระบบ Microgrid ในโซนสันทนาการ นวัตกรรมอัจฉริยะต่างๆ จะถูกนำมาใช้เพื่อการบริหารจัดการเมืองอัจฉริยะ สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ ผ่านศูนย์เรียนรู้ด้านไฟฟ้าและพลังงาน EGAT Learning Center สวนน้ำพระทัย แหล่งเรียนรู้ศาสตร์พระราชา ป่านิเวศ Eco Forest Park และเส้นทางศึกษาธรรมชาติริมแม่น้ำเจ้าพระยา ด้วยเจตนารมณ์อันแน่วแน่ของกฟผ.ที่จะสร้างโครงการต้นแบบแห่งความสมดุลในการอยู่ร่วมกันของมนุษย์และธรรมชาติ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เพื่อให้ป่าในใจขยายออกไปจาก EGAT Eco Plus สู่ Eco Nation ให้เป็นเมืองนิเวศแห่งความสุขอย่างแท้จริง กฟผ.ผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทย